สวัสดีกับชาวเกมเมอร์ทุกๆคนเลยนะครับผมอยู่กับผม nickhub ก็กลับมาอีกครั้งกับ สาม นาทีรีวิวเกม คลิปนี้ก็จะมารีวิวเกม Cabal M จากเวอร์ชัน พี ซี สู่บนมือถือ เป็นเกม Action mmorpg ที่มาพร้อมระบบ combo ที่เป็นจุดเด่นหลักของเกม มี skill ให้เลือกใช้มากมาย แถมยังรองรับภาษาไทยอีกด้วย ตอนนี้เกมก็ยังอยู่ในช่วง Closed Beta ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสอง กันยายนนี้ รูปแบบกราฟิกก็จะเหมือนบน พี ซี ระบบอาชีพก็จะมีอยู่ทั้งหมด แปด อาชีพให้เราได้เลือกเล่นกัน และยังสามารถเลือกชายหรือหญิงก็ได้ รูปแบบการเล่นของเกมก็ยังเหมือนเดิม การลง dungeon ระดับสูงเพื่อหาของมาขายหรือมาทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้น ส่วนระบบการต่อสู้ก็ยังเหมือนเดิม กดใช้ skill โจมตีธรรมดาและการกด combo แม้การใช้ skill จะถูกจำกัดเหลือเพียงแค่ หก skill ก็ตาม เรายังสามารถตั้ง skill ในแบบ Auto Battle ที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้เล่นได้ มากันที่ Battle Mode ระบบแปลงร่างที่จะระเบิดพลังไร้ขีดจำกัด เพราะแต่ละอาชีพก็จะมี skill สถานะเอฟเฟกต์ที่แตกต่างกัน มากันที่ระบบ dungeon ก็ยังคงเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนจากการใช้ตั๋วเข้า dungeon เป็นเวลาแทน ในหนึ่งวันจะสามารถลง dungeon ได้เพียง แปด ชั่วโมง ทั้งหมดต่อวัน เพื่อการการฟาร์มและความแตกต่างของอุปกรณ์ผู้เล่นนั่นเอง มาต่อกันที่ระบบตลาดกลาง เกมนี้เราสามารถขายผ่านตลาดกลาง และสามารถกำหนดราคาตามใจชอบ และเรายังสามารถล็อกชื่อผู้ที่จะซื้อได้อีกด้วย ในส่วนของการอัพ status สำหรับมือใหม่บนมือถือ ก็จะมีการแนะนำการอัพ status ให้กับตัวละครของเรา เมื่อเรากดไปที่คำว่าแนะนำ ระบบก็จะทำการใส่ตัวเลขตาม status ที่สายนั้นต้องการ นอกจากนี้ยังมีระบบ พี วี พี สุดมัน และสงคราม Nation War ขนาดใหญ่ และยังมีสัตว์เลี้ยงและชุดแฟชั่น และยังมียานพาหนะคู่ใจที่ราวกับหลุดมาจากโลกอนาคต อ๋อ เกือบลืมไปนะครับผมสำหรับใครที่ใช้ iOS นะครับ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผม เพราะว่าทางเกมเขาจำกัดแค่ หนึ่งหมื่น คนเท่านั้นในการ Closed Beta ครั้งนี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ สาม นาทีรีวิวเกม ซึ่งไม่ถึง สาม นาทีสักทีโอเค สำหรับวันนี้ nickhub ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ nickhub ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ